สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อาณาจักรรถยนต์มือสองนะคะ ที่ปากน้ำเกรียงไกรสาขาสี่นั่นเอง ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่องรถมือสองบางพลีฟรีดาวน์นะคะ by มิ้นปากน้ำเกรียงไกรนั่นเองสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ วันนี้นะคะมิ้นมีข่าวดีมาบอกนะคะ ลูกค้าจ๋ามีลูกค้าถามมิ้นเข้ามาเยอะมากนะคะ หา Isuzu All New นะคะโหลดเตี้ยใส่แม็กแฟชั่นหล่อๆแบบนี้เลยลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะ วันนี้นะมิ้นจะมารีวิวเป็นรถเข้าใหม่นะคะ เข้าใหม่แบบเข้าใหม่จริง ๆ เลยลูกค้าจ๋ารถเข้าช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายก็คือให้เขาล้างทำความสะอาดแบบว่า ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยดีแหละ แต่คืออยากรีวิวนะคะ ให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะคะ เพราะว่าคันนี้มิ้นบอกเลยว่าหล่อมากลูกค้าจ๋าราคายังไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าเป็นรถยนต์เข้าใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็น Isuzu All New นะคะ สองจุดห้า นะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบสี่ นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหล่อๆแบบนี้นะคะออปชันด้านในของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนเนาะแต่ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าจ๋าที่สำคัญเนี่ยคันนี้เราแถมแม็กแฟชั่นให้ด้วยนะคะแม็กใหม่ยางใหม่แกะกล่องเลยลูกค้าจ๋าแม็กใหม่ยางใหม่แกะกล่องเลยนะคะ แถมแม็กเวลขอบ สิบเจ็ด นะคะ แถมแม็กเวลให้ด้วยมาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะจ๊ะ สำหรับตัวนี้นะคะพอเปิดด้านในมาแล้วเนี่ยของเขานะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ พวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะคะ มีโลโก้ของ Isuzu แบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะคอนโซลด้านในของเขาเนี่ยจะตกแต่งด้วยสีดำตัดครีมนะคะ สีดำตัดครีมนะคะ แล้วก็ตรงแผงประตูนะคะ ตรงแผงประตูเนี่ยจะมีหุ้มโครเมียมแบบนี้นิดนึงนะ สวยเก๋ออกแบบดีไซน์โอเคเลยนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็น Isuzu All New ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะ Smart Cab เปิดแคปได้นะคะ ลูกค้าจ๋า Smart Cab เปิดแคปได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ หุ้มเบาะหนังสีดำมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะหุ้มเบาะหนังสีดำมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าจ๋าเกียร์ manual นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ตอนนี้นะคะ รถมีเข้ามาเยอะมากนะคะ รถมีเข้ามาเยอะมากนะคะ ไม่ได้มีเฉพาะคันที่มิ้นรีวิวนะ คันที่มิ้นไม่ได้รีวิวนะคะ ก็ มีอีกเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะสี่ประตูแคปรถหัวเดียวนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอย่างนี้นะคะ มีหมดเลยนะจ๊ะแต่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆคันกันอีกนะคะ รถสวยมากลูกค้าจ๋าราคามิ้นยังไม่ได้ตั้งนะคะ ราคายังไม่ตั้งไม่ทราบนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาน้องมิ้นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า ตามด้วย สอง ศูนย์ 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 นะคะ ลูกค้าจ๋า ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า ตามด้วย สอง ศูนย์ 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 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าที่มีเอกสารชัดเจนนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย รับสดหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ก็ฟรีดาวน์ได้นะ ติดต่อมาหาน้องมิ้นโดยตรงเลย นะจ๊ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะคันนี้มิ้นแถมฟรีประกันภัยนะคะ ฟรีจัดโอนฟรีทุกค่าใช้จ่ายให้เลยนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะมิ้นฝากลูกค้านะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มินด้วยสำหรับวันนี้นะคะ มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า